เฮ้ย มึงฆ่าพ่อกู
กันเชียงกันเชียงดิ กันเชียงกันเถอะ
ที่นี่มึงเคยชักว่าวในน้ำนี้ป่าวะ
ฮะ
เคยชักว่าวในน้ำนี้ปะ
เคย
จริงดิ
แต่ต้องแอบพ่อ
แบบปลามาบวบป่ะ
ไม่มาเว้ยปลาปลาเนี่ยปลาดุกอุยอะ
แล้วหนวดมันแทงหมอนป่าวะ
ไม่ค่อยว่ะ
เฮ้ย ว่ากูเล่นไม่ได้วะ
เฮ้ย เล่นได้ดิ มึงก็เล่นได้อยู่แล้ว โอ้โห number one ทั้งหล่อทั้งฮาในคนเดียวกัน โอ้โห
จริงเหรอวะ
เออเฮียใครจะได้เหมือนมึงวะ
เออ
หล่อด้วยตลกด้วย โอ้โหโคตรเท่
เออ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  เออถ้าอย่างนี้จะฉากต่อไปอะไรวะ กูได้ไปเตรียมตัว
เออ เออ แป๊บนึง เดี๋ยวบอก
อ่ะนั่นไง สัตว์ มึงก็บอกกูมาเลยดิวะ แล้วถือกระดาษส้นตีนเลยเนี่ย
โห
อะไรของมึงเนี่ยเว้ยมึงถือนานแล้วมาดาระอะไรเนี่ย ฮะ มึงบทไม่รู้จักพิมพ์เลยเนี่ยเฮีย
อืมมันก็มีอยู่แล้วในหัว เอาเลยวะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยมันก็ประมาณเนี้ย โอ้
จอระยำจริงๆนะเนี่ยมึงเนี่ย
เงียบเงียบเดี๋ยว เนี่ย เจาะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ถ่ายเหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิม ซี ยู เอา
กูอยากอ่านซ็อกเกอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูอยากดูวนิดาเว้ย
กูอยากอ่านซ็อกเกอร์เนี่ย
วนิดา วนิดา
กูอยากอ่านซ็อกเกอร์ไอ้สัตว์อยากอ่านซ็อกเกอร์
ฉากสำคัญ แต่งตัวสวยนะเว้ย
อยากอ่านซ็อกเกอร์
แม่เย็ดเมื่อวานก็ไม่ได้ดู
live score
กูจะดู
เฮ้ยหาซ็อกเกอร์มาให้กูอ่านดิ
เฮ้ย
กูก็อยาก
กูก็อยากเล่น The Sims เหมือนกันพวกมึงเอาไง จะถ่ายไหมฮะ
เฮ้ย เอาพลัมมาให้กูดูอีกตัวดิ
ตลอด เอาทุกอย่างเหมือนกันนะเราอะ
ต่อให้กูด้วย
ฟังเพลงก็จะฟัง มันลำก็จะดูด เย่เย่
เฮ้ยนี่เราจะไปไหนกันดีวะ
ไป ไปเลยปะ ไปเลยปะ ไปเลยปะฉันจะคอยดูแล ไปเลยปะ ใจงองแง ตามเธอแจฉันก็เลยตามใจเอ้าไปเลยปะไปเลยปะไปเลยปะฉันจะคอยดูแลใจงองแงใจงองแงตามเธอแจฉันก็เลยตามใจเอ้าฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอ โอ้โหเพื่อนอยากมันโคตรอุบาท
เออโหขัดทำไมอ่ะ
ขาดตลอด เออกูอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่ะ ตอนกูเด็กๆนะเว้ย บ้านกูแม่งเลี้ยงนก นกตัวเนี้ยบินกูไปส่งที่โรงเรียนทุกวันด้วย
ไร้สาระ
ไร้สาระคุยอะไรครับกระดอจะไหลเรื่องจริงครั้บ
รู ครับ ก็มึงหัดดีชติหมา
อืม
ขอดูบ้างดิ
วันเออโอ้
ส่งต่อความสุข
ส่งต่อ ค่อยบาท ซีดี
เฮ้ย มึงว่าในป่าเนี้ย มันจะมีผีป่าวะ พวกกระสืออย่างเงี้ยเฮียลุงตอนเย็นที่เขาบอกอะที่ร้านอะ
กระสืออะมีอยู่จริงนะหนู
ฮะ อะไรนะพี่
เรื่องแบบนี้ก่อนจะไว้ใจก็ต้องดูหน้า
อ๋อ